สวัสดีครับเพื่อนๆ มาชมแนวทางตำนอยปกติเนาะครับเนาะ งวดเมื่อก่อนเนาะครับเนาะ 765 เนาะครับเนาะ 4 เนาะครับ บ่เข้าเนาะครับเนาะ เลขออก 24 27 เนาะครับเนาะ ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ สูตรวิ่งก็ได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จะให้สูตรอีกเนาะครับเนาะ เอาตัวเด่นกันเลยเนาะครับเนาะ นะครับ 4 บวก 2 เท่ากับ 6 เนาะครับเนาะ 6 ลดแต้มลง 5 5 แล้วก็ 4 3 เนาะครับเนาะ คราวนี้มาเนาะครับ 2 2 เป็น 3 เป็น 4 1 2 เนาะครับเนาะ แล้วเอาตัวนี้บวกกันเนาะครับ แล้วก็บวก 3 เนาะครับ 4 บวก 2 เป็น 6 6 บวก 3 ได้ 9 เนาะครับเนาะ 9 10 11 12 เนาะครับเนาะ เอา 7 ลงมาเนาะครับ 7 8 9 0 1 เนาะครับเนาะ ยกตัวนี้มาเนาะครับเนาะ 7 8 9 0 1 เพราะว่าตัวนี้ชนเนาะ ชนเลข 7 สามสูตรเนาะครับเนาะ สามสี่สูตรเนาะ 71 72 73 74 เนาะ เฮาลืมเบิ่งตัวนี้เนาะครับเนาะ ก็สิเอามาเนาะครับเนาะ มา มื้อนี้เฮามาเบิ่งตัวชนเนาะครับเนาะ ตัวชนมีชนได้บ่เนาะครับเนาะ เนาะครับเนาะ เลขมันมีอยู่ 1 1 มีสามตัวเนาะ 1 2 3 ตัวที่สองเนาะครับเนาะ ตัวที่สองก็ 3 เนาะครับเนาะ 2 0 เนาะครับเนาะ 32 สูตรเก่าเนาะครับ เอามาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งเนาะครับเนาะ สูตรนี้จะเอา 4 2 7 เนาะครับเนาะ เอา 4 มาเนาะ 4 ลดลง 3 5 6 7 8 9 0 เนาะ นี่ 4 ก็มีอีกแล้วเนี่ยครับ มันสิชนอยู่ 90 อ่ะ ส่วน 2 0 ส่วน 4 ส่วน 1 เนาะครับเนาะ 1 บ่มีอยู่นี่เนาะครับ มีแต่เก่าเนาะครับเนาะ เอาลงมาจับคู่ 34 35 36 37 38 39 45 เนาะครับเนาะ 46 47 48 49 เนาะครับเนาะ 56 57 57 เนาะครับเนาะ 58 59 67 68 69 78 79 แล้วก็ 89 เนาะครับเนาะ เอา 1 2 3 4 มันติด 3 มันติด 4 เนาะครับเนาะ เอาสูตรนี้เนาะครับ 1 2 3 มันสั้น 2 3 นี่เนาะครับ มันมี 4 ชน3กับ4เนาะครับ สองสูตรนี่เป็นชนกันเนาะ เพิ่นก็มาเนาะครับเนาะ 3กับ4เนาะ เพราะว่างวดที่แล้วเขาเนาะครับนี่ ลองเฮ็ดไปเนาะนี่927เนาะครับ ชนเต็มๆคือ1เนาะครับเนาะ ชน1แต่เสียวสูตรนี้เนาะครับเนาะ 3 4 5นี่นะครับเนาะ น้อยปกติเนาะครับเนาะ ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ นะครับเนาะ ถ้าผิดพลาดสูตรมีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะ เฮ็ดเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมให้กำลังใจเนาะครับเนาะ